หลายคนเข้าใจผิดว่าจะซื้อรถเงินสดต้องมีเงิน 200,000 บาทขึ้นไป จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะ พี่หน่อยจะให้คุณมาดูว่า คุณมีเงินสดแค่แสนกว่าบาทนะคะ ก็สามารถจะซื้อรถเงินสดเป็นชื่อของคุณได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่หน่อยยืนอยู่กับเจ้าน้องมิตซูบิชิมิราจนะคะ ปี 2013 เป็นตัว 1.2 GLX นะคะ คันนี้มาพร้อมสีเทาดำนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องพาเดินดูรอบคันว่ารถคันนี้เนี่ยมันเหมาะกับราคาแสนกว่าบาทที่สามารถซื้อเงินสดได้หรือเปล่านะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันตากล้องถ่ายเลยคันนี้นะคะ ยางได้ยางแฮนคุกนะคะ4เส้นนะคะ แล้วก็ยางปียังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ดอกเต็มๆค่ะตากล้องพาเดินรอบคันเลยค่ะ เหมาะกับการใช้งานในเมืองนะคะ คันเล็กๆ น่ารักน่ารักประหยัดน้ำมันนะคะ เดินทางไปกลับแบบสะดวกสบาย เดี๋ยวไปดู ภายในกันนะคะ ต้องบอกว่าไมล์น้อยมากเลยนะ พี่หน่อยได้มานี่คือเป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะคะ รถบ้าน 100% ภายในยังแบบสะอาดนะคะ ร่องรอยการใช้งานไม่มีนะคะ ใหม่กิ๊บกิ๊บนะคะ ไมล์ 80,000 โลป่ะตะกล้อง น่าจะประมาณนั้น ไมล์ประมาณ 7-8 หมื่น 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองค่ะ คือเจ้าของไม่ค่อยได้ใช้ ซื้อไว้สำหรับรับส่งพาลูกไปโรงเรียนแค่นั้นเองนะคะ โอ้โห สีสันสีเดิมๆนะคะ จากโรงงานไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมเลย ต้องบอกว่าเฉียบขาดมากๆกับคันนี้นะคะ และอย่างที่บอกคุณไม่จำเป็นจะต้องมีเงินนะคะ เงินสด 200,000 บาทถึงจะซื้อรถมือสองได้นะคะ วันนี้นะคะ คุณมีเงินแค่ 159,000 บาท คุณก็สามารถซื้อรถ เงินสดคันนี้ได้นะคะ สามารถพร้อมโอนได้เลย มีเล่มพร้อมโอน 100% พาคุณไปโอนที่ขนส่งได้เลยค่ะ ลูกค้าให้เลยนะคะ ในราคา 159,000 บาท แต่ถ้าเกิดมีใครถามว่าพี่ แล้วถ้าหนูอยากเป็นเงินผ่อนล่ะหนูไม่อยากเป็นเงินสด ผ่อนได้ไหมผ่อนได้ค่ะ คุณมีเงินเดือนนะคะ 12,000 บาทขึ้นไป ค่างวดรถตัวนี้นะคะ จะผ่อนอยู่แค่ 3-4,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้านะคะ ใครสนใจอยากจะซื้อเงินสดหรือเงินผ่อนสามารถโทรเข้ามาหรือทักไลน์มาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมนะคะ หรือใครสนใจคันนี้อยาก CF โอนจอง ก็ทักไลน์มาเดี๋ยวพี่หน่อยขึ้นไลน์ไว้ให้ รถคันแรกของคุณให้เราดูแลนะคะ